สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA Anime กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็มาพบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค2กันอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายทั้งหมดนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลย
ฮั่วอวี่เฮ่ากล่าวด้วยน้ำเสียงทุ้มลึกว่าข้ากำลังใช้วิธีการพิเศษบางอย่างเพื่อดูดซับกลิ่นอายแห่งความมืดภายในร่างกายของท่านแต่ข้ารู้สึกได้ว่ากลิ่นอายเหล่านี้ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทันทีที่ข้าหยุดดูดซับพวกมันข้าเกรงว่าพวกมันจะยังคงปรากฏขึ้นอีกในสถานการณ์ของท่านวิธีเดียวที่จะหลีกเลี่ยงการได้รับผลกระทบคือการแก้ไขปัญหาวิญญาณยุทธของท่านให้หมดสิ้น
มาเซียวเทาพูดอย่างสิ้นหวังว่าแก้ไขปัญหาวิญญาณยุทธของข้าให้สมบูรณ์งั้นเหรอมันทำง่ายขนาดนั้นเหรอแม้แต่ผู้อาวุโสมูก็ยังทำไม่ได้ตั้งแต่แรกว่าหวีเฮารู้สึกเจ็บปวดในใจเมื่อนางพูดถึงผู้อาวุโสมูแต่เขาไม่ได้บอกนางว่าผู้อาวุโสมูได้ล่วงลับไปแล้วว่าหวีเฮารู้ว่าเป็นการดีที่สุดที่เขาจะไม่กระตุ้นนางว่าหวีเฮาพูดว่า
พี่สาวข้ามีวิธีจริงๆครั้งหนึ่งข้าเคยไปที่สถานที่แห่งหนึ่งและได้รับตำรายาพิษที่ทิ้งไว้โดยถังซานบรรพบุรุษของเสือไหลเค่อเจ็ดประหลาดแห่งเสือไหลเค่อรุ่นแรกของเราในนั้นบันทึกไว้โดยเฉพาะถึงวิธีการแก้ไขปัญหาของเปลวไฟพญาหงส์เพลิงอสูรท่านต้องกินสมุนไพรอมตะเพื่อละลายกลิ่นอายชั่วร้ายในร่างกายของท่านนอกจากนี้ยังมีสมุนไพรอมตะหลายชนิดให้เลือกหลังจากที่ข้าจัดการทุกอย่างที่นี่เสร็จแล้วข้าจะพาท่านไปค้นหามันตกลงไหม
จริงเหรอดวงตาของหมาเสี่ยวเทาเป็นประกายและนางก็พูดต่อว่าเจ้าไม่ได้กำลังพยายามที่จะพูดให้ข้ารู้สึกดีหรือไม่ว่าหวีเฮาพูดอย่างจริงจังว่า
ข้าจะล้อเล่นกับเรื่องแบบนี้ได้อย่างไรบรรพบุรุษของท่านหมาหงจิ้นซึ่งเป็นคนแรกที่ครอบครองพญาหงส์เพลิงอสูรใช้วิธีนี้เพื่อแก้ไขปัญหาของเขาท่านจำได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้
ดวงตาของหมาเสี่ยวเถาฉายแววแห่งความซับซ้อนและความเจ็บปวดและนางก็พยักหน้าอย่างอ่อนโยนและพูดว่าข้าจำบางส่วนของสิ่งที่เกิดขึ้นได้แต่ข้ายังต้องการเวลามากกว่านี้เพื่อฟื้นความจำของข้าว่าหวีเฮากล่าวว่า
พี่สาวที่นี่คือเมืองรุ่งอรุณมันอันตรายมากข้าพักอยู่แถวนี้และข้าจะอยู่ที่นี่สักพักมาหาข้าที่นี่ทุกเที่ยงคืนข้าจะช่วยระงับไฟปีศาจในร่างกายของท่านอย่างน้อยข้าก็ควบคุมมันได้เพื่อไม่ให้มันส่งผลต่ออารมณ์ของท่านในตอนนี้เมื่อพิจารณาจากความเร็วของพลังงานแห่งความมืดที่ฟื้นคืนภายในร่างกายของท่านมันไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อท่านภายใน1วัน
ขณะที่เขากำลังพูดอยู่การแสดงออกบนใบหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหันและเขาก็กล่าวว่า
ดูท่าไม่ดีมีคนกำลังมาดูเหมือนว่าจะเป็นคนของลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์พี่สาวท่านยังไม่รู้สึกตัวเต็มที่ท่านจัดการได้ไหม
ดวงตาของหมาเสี่ยวเทาก็เปล่งประกายเช่นกันและนางก็พยักหน้าทันทีพร้อมกับพูดว่าข้าสามารถจัดการได้ตราบใดที่ข้ายังมีสติอยู่ข้าก็สามารถใช้พลังใจของข้าเพื่อต่อสู้กับความชั่วร้ายในร่างกายของข้าได้เจ้ารีบไปเถอะข้าจัดการได้
พี่สาวดูแลตัวเองด้วย
ว่าหวีเฮากอดนางแน่นจากนั้นก็คลายกอดของเขาและรีบกลับไปที่โรงแรมมาเสี่ยวเทาเฝ้าดูเขาจากไปร่องรอยแห่งความโศกเศร้าฉายชัดในดวงตาของนางขณะที่นางพึมพำว่าหวีเฮาน้องชายของข้าเจ้ารู้หรือไม่ว่าบางสิ่งไม่สามารถให้อภัยและลืมได้ด้วยการหลอกตัวเองเจ้ารู้หรือไม่ว่าข้าเคยสร้างภูเขาซากศพและทะเลแห่งเลือดในขณะที่ติดตามพวกเขาขณะที่นางพูดนางก็เม้มริมฝีปากแน่นและนางก็มองขึ้นไปบนท้องฟ้าพยายามอย่างยิ่งที่จะกั้นน้ำตาไว้มือของนางกำแน่นขณะที่นางพูดต่อว่าลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ในขณะนี้มีหลายร่างปรากฏตัวขึ้นอย่างเงียบๆไม่ไกลจากด้านหลังของนางและเดินเข้าไปหานางอย่างรวดเร็วรวมทั้งหมดมี6คนเมื่อคนพวกนั้นเห็นว่าเป็นมาเสี่ยวเถาที่ยืนอยู่กลางถนนก็ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้พวกเขาคุกเข่าลงข้างหนึ่งและกล่าวว่า คารวะธิดาศักดิ์สิทธิ์ หืมมาเซียวเทาหันกลับทันที เมื่อนางหันกลับมา ดวงตาของนางก็เต็มไปด้วยเปลวไฟสีแดงเข้มที่สั่นไหวอีกครั้ง มีอะไร
พวกเราเพิ่งได้รับรายงานจากกองทัพป้องกันเมืองว่าดูเหมือนจะมีคลื่นพลังวิญญาณวุ่นวายอยู่ที่นี่ดังนั้นเราจึงมาที่นี่เพื่อตรวจสอบดูข้าสงสัยว่าเป็นท่านหรือเปล่า
ออกไปซะ มาเซียวเทาตะโกนอย่างเย็นชาครบวิญญาจารย์ปีศาจทั้ง6คนไม่กล้าที่จะถามซ้ำพวกเขาหันหลังและเดินออกไปอย่างหดหู่ใจ พวกเขาได้เห็นกับตาแล้วว่าธิดาศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขามีความสามารถอะไรบ้าง ขณะที่มาเซียวเทาเฝ้าดูพวกเขาหายไป น้ำตาสองสายก็ไหลอาบแก้มของมาเซียวเทาความทรงจำกระแทกหัวใจของนางเหมือนกับกระแสน้ำแต่นางก็ยังคงต้องก้าวต่อไปในระยะไกลน้องชายของข้าไม่ว่ายังไงข้าก็ยังมีน้องชายร่องรอยแห่งความโศกเศร้าสายแวบผ่านดวงตาของมาเซียวเทานางเดินไปทีละก้าวในความมืดในขณะนี้ฮั่วหวีเฮามีรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาเขาประสบความสำเร็จเขาปลุกมาเซียวเทาสำเร็จจากก้นบึ้งในหัวใจของเขาการที่เขาสามารถปลุกมาเซียวเทาได้ทำให้เขามีความสุขมากกว่าช่วยตัวประกันทั้งหมดเพราะนางคือครอบครัวของเขายิ่งไปกว่านั้นเมื่อมีมาเซียวเทาเป็นสายลับพวกเขาจะสามารถช่วยผู้คนได้ง่ายยิ่งขึ้นความอ่อนแอทางจิตและความเจ็บปวดทางร่างกายไม่ได้มีอะไรเลยเมื่อเทียบกับความมุ่งมั่นอันแรงกล้าของฮั่วหวีเฮาเขาสงบสติอารมณ์ลงครู่หนึ่งและเมื่อเขารู้สึกดีขึ้นเขาก็เปิดใช้เนตรแห่งการกำเนิดวิญญาณทันทีเพื่อขยายพลังจิตของเขาเขาพบสุยซันสือและส่งสัญญาณว่าเขาปลอดภัยจากนั้นเขาก็นั่งสมาธิไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากกลับไปที่ด้านเหนือของเมืองแต่ว่าสภาพร่างกายของเขาในตอนนี้ไม่เอื้ออำนวยที่จะทำเช่นนั้นนอกจากนี้เขาได้ปลูกมาเซียวเถาดังนั้นโดยธรรมชาติเขาจึงไม่กลัวว่าศัตรูจะกลับมาค้นหาความสามารถในการฟื้นตัวอันทรงพลังของฮั่วหวีเฮาได้แสดงให้เห็นอย่างสมบูรณ์แบบหลังจากผ่านไป1 ชั่วโมงบาดแผลบนไหล่ของเขาได้ตกสะเก็ดจนหมดแล้วและความแข็งแกร่งทางจิตของเขาก็ฟื้นตัวอย่างรวดเร็วอย่างน่าทึ่งรุ่งอรุณมาถึงฮั่วหวีเฮาก็ตื่นขึ้นจากการนั่งสมาธิแล้วมีคนอยู่ในห้องของเขา2คนคือสุยซันสือและเย่กูยี่เมื่อพวกเขาเห็นฮั่วหวีเฮาลืมตาขึ้นสุยซันสือก็ถามฮั่วหวีเฮาด้วยรอยยิ้มว่าดูเหมือนว่าเจ้าจะประสบความสำเร็จอาการบาดเจ็บของเจ้าเป็นอย่างไรบ้างแม้ว่าพวกเขาจะตกใจเมื่อเห็นฮั่วหวีเฮาได้รับบาดเจ็บหลังจากกลับมาเมื่อคืนนี้แต่ความจริงที่ว่าเขาสามารถกลับมายังสถานที่แห่งนี้ได้นั้นชี้ให้เห็นอะไรหลายสิ่งหลายอย่างฮั่วหวีเฮาพยักหน้าอย่างมั่นคงและพูดด้วยแววตาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขว่า
ข้าปลุกพี่เสี่ยวเถาได้แล้วและนางน่าจะมาที่นี่คืนนี้ดังนั้นเราควรเตรียมตัวทันที
หลังจากที่ฮั่วหวีเฮารับประทานอาหารเช้าแล้วเขาก็รีบหยิบตัวอย่างน้ำที่เขานำออกมาเมื่อวานนี้ฮั่วหวีเฮาพูดว่า
พี่สามท่านช่วยแยกธาตุน้ำข้างในหน่อยได้ไหมเมื่อวานข้าศึกษาคุกน้ำอย่างใกล้ชิดตำแหน่งค่อนข้างต่ำในขณะที่น้ำคูเมืองด้านนอกควรเป็นน้ำไหลซึ่งไหลตลอดเวลาดังนั้นหมายความว่าหากมีน้ำในคุกน้ำไม่เพียงพอก็จะเติมน้ำใหม่จากคูเมืองในขณะที่น้ำจะไม่ไหลย้อนกลับและน้ำจะไม่เปลี่ยนในน้ำของคุกน้ำมีพิษที่เรียกว่าผงสลายวิญญาณข้าได้นำตัวอย่างน้ำออกมาแล้วและเราต้องศึกษาโดยเร็วเพราะว่าการแก้พิษเป็นพื้นฐานในการช่วยเหลือตัวประกันร่างจิตวิญญาณของข้าไม่กลัวสารพิษในน้ำดังนั้นตราบใดที่เราหายาแก้พิษได้ข้าก็สามารถนำไปช่วยตัวประกันได้
สุยซันสือพยักหน้าและกล่าวว่านั่นไม่ใช่ปัญหาแต่ยาแก้พิษเหรอฮั่วหวีเฮาพยักหน้าอย่างมั่นใจและพูดว่า
ข้าน่าจะทำได้
เขามีตำราพิษของบรรพบุรุษทางสารและได้ศึกษามันอย่างละเอียดตราบใดที่เขาสามารถเข้าใจ ถึงพิษผงสลายวิญญาณได้ เขาก็จะมีโอกาสที่จะหายาแก้พิษโดยอาศัยเนื้อหาจากตำราพิษและความเข้าใจของเขา หากว่าเขาล้มเหลว เขาจะขอความช่วยเหลือจากมาเฉียวเถาให้นางช่วยหาทางออกเมื่อนางมาถึงฮั่วหวีเฮาวางขวดแก้วเล็กๆของเขาที่เต็มไปด้วยน้ำพิษไว้บนโต๊ะสุยซันสือชี้มือขวาไปที่ขวดและพลังวิญญาณสีดำอ่อนโยนที่คล้ายกับหมอกจางๆก็เริ่มหมุนวนรอบขวดขวดเล็กๆเริ่มสั่นเล็กน้อยและค่อยๆมีไอน้ำไหลออกมาอย่างเงียบๆและในไม่ช้าก็ลอยขึ้นไปในอากาศด้วยกระแสหมอกสีดำของสุยซันสือของเหลวในขวดลดลงอย่างเห็นได้ชัดทั้งหมดนี้ดูเรียบง่ายแต่การแยกธาตุแบบนั้นมันง่ายขนาดนั้นจริงเหรอสุยซันสือควบคุมมันอย่างง่ายดายแม้แต่ฮั่วหวีเฮาที่มีมาตรการน้ำแข็งก็รู้ว่าเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะสกัดธาตุน้ำออกมาในขณะที่ยังคงส่วนผสมเดิมของพิษไว้ไม่ให้เปลี่ยนแปลงแม้แต่สุยซันสือเองก็ยังไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้ก่อนที่วิญญาณยุทธเสียนอู่ของเขาจะตื่นขึ้นอย่างแท้จริงนับตั้งแต่ที่เขาครอบครองวิญญาณยุทธเสียนอู่อย่างแท้จริงความสามารถในการควบคุมธาตุน้ำของเขาก็ได้มาถึงระดับที่แข็งแกร่งมากสิ่งที่เขาทำในตอนนี้นั้นมันง่ายมากสำหรับเขาไม่นานนักก็เหลือเพียงของเหลวสีเทาบางส่วนอยู่ในขวดแก้วนอกจากสารพิษแล้วยังมีสิ่งเจือปนอยู่ในนั้นด้วยแต่ว่าหลังจากการสกัดแล้วสามารถระบุสารพิษได้ง่ายขึ้นฮั่วหวีเฮาหยิบเครื่องมือและของเหลวออกมาและเริ่มทดลองกับสารพิษเหล่านั้นสุยซันสือและเย่กูยี่ยืนอยู่ข้างๆและรอผลอย่างเงียบๆความจริงได้พิสูจน์แล้วว่าตำรายาพิษของถังซานนั้นมีความน่าเชื่อถือมากฮั่วหวีเฮาใช้เวลาเพียง1 ชั่วโมงก็ได้วิเคราะห์ลักษณะพิษและแหล่งที่มาของผงสลายวิญญาณจนเกือบจะสมบูรณ์แล้วสารพิษชนิดนี้เกิดจากการรวมกันของน้ำของพืชที่มีพิษ3ชนิดด้วยการตัดสินใจที่แม่นยำมันจะง่ายสำหรับฮั่วหวีเฮาที่จะหายาถอนพิษให้ถูกต้องดังนั้นฮั่วหวีเฮาจึงได้ปลดปล่อยร่างวิญญาณของเขาอีกครั้งเพื่อหาตัวอย่างเพิ่มเติมจากนั้นก็ไปที่ร้านขายยาข้างนอกเพื่อซื้อยาต่างๆสำหรับการทดลองเมื่อพระอาทิตย์ตกดินฮั่วหวีเฮาก็ประสบความสำเร็จในที่สุด
ก็แค่นี้หากเราทำตามอัตราส่วนนี้เราก็สามารถแก้พิษได้
ฮั่วหวีเฮาพูดด้วยความตื่นเต้นขณะที่เขาเช็ดเหงื่อออกจากหน้าผากของเขาสำหรับเขาแล้วการใช้เวลาทั้งวันในการวิจัยพิษเหนื่อยกว่าการวิจัยอาวุธวิญญาณมากท้ายที่สุดแล้วเขาดูเหมือนว่าจะไม่คุ้นเคยกับพิษมากนักฮั่วหวีเฮารีบจดสูตรยาที่เขาวิจัยไว้และส่งให้สุยซันเสือและเย่กูยี่ที่อยู่ข้างๆขณะที่เขากล่าวว่า
ต้องใช้สมุนไพรทั้งหมด5ชนิดที่แตกต่างกันและข้าได้เขียนสัดส่วนไว้แล้วพี่สามพวกท่านสองคนกลับไปทางเหนือทันทีและเรียกทุกคนให้ออกเดินทางด้วยกันพวกท่านแต่ละคนควรซื้อสมุนไพรอย่างละ1ชนิดจากนั้นผสมตามวิธีที่ข้าบอกคืนนี้ข้าจะยังปรับปรามพลังแห่งความมืดภายในร่างกายของพี่เสี่ยวเถาสัดส่วนของสมุนไพรทั้ง5ชนิดนี้อย่าให้ผิดพลาดได้นอกจากการแก้พิษแล้วพวกมันยังมีผลในการเสริมสร้างร่างกายด้วยข้าหวังว่าพวกมันจะช่วยให้ตัวประกันฟื้นคืนความแข็งแกร่งให้ได้โดยเร็วที่สุด
ในที่สุดพวกเขาก็มีทิศทางที่ถูกต้องในการช่วยเหลือผู้คนสุยซันสือและเย่กูยี่ก็ตื่นเต้นมากเช่นกันเย่กูยี่ถามโดยไม่รู้ตัวว่าหวีเฮาเจ้าพบแม่ของชิวชิวแล้วหรือยังฮั่วหวีเฮาตกตะลึงชั่วขณะและกล่าวว่า
ตอนที่ข้าเข้าไปก่อนหน้านี้ข้าไม่ได้สังเกตเห็นเลยมีวิญญาจารย์ปีศาจหลายคนคอยเฝ้าอยู่ที่นั่นดังนั้นข้าจึงไม่สามารถสำรวจคุ้งน้ำทุกแห่งได้แต่ข้าคิดว่าป้าหนานคงจะไม่เป็นไรเมื่อเราช่วยทุกคนได้แล้วเราจะรู้
ตกลงเย่กูยี่รับทราบก่อนที่จะหันหลังและเดินออกไปก่อนแต่สุยซันสือก็มองไปที่ฮั่วหวีเฮาด้วยสายตาที่มีความหมายก่อนที่จะตามนางออกไป
สุยซันสือเข้าใจฮั่วหวีเฮาดีกว่าเย่กูยี่มากเขารู้ดีว่าความสามารถของพลังจิตตรวจจับของฮั่วหวีเฮาเขาจะไม่สามารถตรวจจับคุกน้ำที่มีพื้นที่ไม่ใหญ่มากนักได้อย่างไรทั้งคู่ได้พบกับนานซุยซุยแม่ของนานซิวซิวมาก่อนดังนั้นการค้นหานางจึงไม่ใช่เรื่องยากเลยคำพูดของฮั่วหวีเฮาหมายความว่าเขาไม่พบร่องรอยของนานซุยซุยที่นั่นแต่เขาต้องให้คำอธิบายที่คลุมเครือเพื่อป้องกันไม่ให้นานซิวซิวทำลายปฏิบัติการทั้งหมดเพราะความวิตกกังวลของนางแต่ทว่าสุยซันสือยังจำได้ว่าฮั่วหวีเฮาสัญญาไว้ว่าหากเขาช่วยนานซุยซุยไม่ได้เขาก็จะอยู่กับนานซิวซิวเพื่อตามหาแม่ของนางต่อไปแน่นอนว่าฮั่วหวีเฮามีความชัดเจนมากขึ้นเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้เขาถอนหายใจในใจและภาวนาในใจว่าขอให้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับนานซุยซุยไม่ใช่เรื่องยากเลยที่จะหาเบาะแสว่านานซุยซุยยังมีชีวิตอยู่หรือไม่เขาแค่รอมาเสี่ยวเทาคืนนี้และรอว่านางจะให้คำตอบเขาได้หรือไม่
เอาละครับการสปอยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ